เฮ้ยนู่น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  อุ้ย ไปแล้วเรือออกทะเลแล้วนะครับ เฮ้ยนั่นไง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ทะเลที่ชะอำอยู่นะคะไปไหนลูก จะไปขุดหลุมเหรอ จะช่วยป๊าป๊าขุดหลุม ขี่จักรยานแล้ว ขี่จักรยานชายหาดนะคะมันมากเลยนะ ว้าว โอ้น้องภพขุดเหรอเนี่ยหลุมเนี้ย โอ้พอขุดปุ๊บน้ำมันเข้ามาอย่างนี้เลยนะลูกแสดงว่าในพื้นมันมีน้ำอยู่แล้วไง พอเหยียบมากๆเข้าเละเลยอะ สระน้ำน้อยๆ
โอ้ให้ป๊าป๊าลงใช่ไหมครับ มันยังลงไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
แล้วเนี่ยได้ยินเสียงอะไรไหม
น้องภพได้ยินเสียงอะไรไหมลูก ได้ยินเสียงเหมือนสัญญาณอะไรบางอย่างอะลูก
เป็นเทสหรือเปล่าเป็นเทสหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยมันเหมือนสัญญาณอะไรจากต่างดาวเลย เฮ้ยนู่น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  UFO
โอ้นก
เฮ้ยน้องภพ
เป็นจานบินน่ะ
UFO มา ทำไงดีอะน้องภพ UFO มา ไม่มีหรอเรามีปืนนะวันเนี้ย
มีเหรอ มีปืนเหรอ
แม่เอาปืนมานะ
เหรอ
ไปดูซิน้องภพดูดิ
เอาปืน
โอ้ยนี่ไง จัดการเลย
ทานหมดทานหมด
เอาถ่าย
ถ่านหมด ไหนมีถ่านเหรอลูก
ยิง
ยิงยิง อยู่ตรงนี้ต่อ
โอ้โห
UFO มันบินหนีไปแล้วลูก อ้าวน้องภพกลายเป็นม้ายูนิคอร์นไปแล้ว อุ้ยมันยิงมาข้างหลังอะลูก UFO อันเมื่อกี้แล้วโอ้น้องภพเป็นม้าแปลงร่างเป็นม้ายูนิคอร์นวิ่งแล้วครับ โอ้ยน้องภพข้างหลังน้องภพมันมาอีกแล้วนะ มันยิงไปตรงนู้นอีกแล้วลูกหลบก่อนหลบก่อนนี่
เฮ้ยน้องพบมาเร็ว
เอายูนิคอร์นมาโอ้โหมันจะมาตามยูนิคอร์นหรือเปล่าเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน ไหนไหนไหนเราไปแอบหลังยูนิคอร์นดูกันสิ นี่ เป็นยังไงเนี่ย ไหนลูกฮะจะขว้างนี้ใส่เหรอ เฮ้ยมันเหมือนมีอะไรเป็นก้อนๆอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนมันเป็นหินอุกกาบาตหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
เราต้องไปดูกันแล้วล่ะ
โอ้
ว่า
เหมือนมันจะมีหินอุกกาบาตหรือว่าเศษจานบินตกลงมาหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่าเนาะ เฮ้ย
อ๋อ
เมื่อกี้ มันยิงมาตรงนี้เลยเนี่ยลูกอย่างเงี้ยในชั้นหินตรงนี้เนี่ย
ทำแน่เลย
แนวหินเนี่ยเฮ้ยมีปูวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้โหปูเต็มเลยอ่ะ
ไหนไหนโอ้โหปูวิ่งเต็มเลยโอ้เป็นดงเลยน้องพ่อดูสิน้องพ่อดูปูสิ พ่อดูปูสิ โอ้มันพลางตัวกันสุดยอดอ้าวแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่เป็นก้อนดำๆมันอยู่ตรงไหนป๊าป๊าเห็นไหม นี่ป๊าป๊าเฮ้ยอะไรปูอ๋อปูตายตายแล้ว
เฮ้ยแม่
เฮ้ยมันมีอะไรแวบๆอยู่ตรงนู้น
นั่นนั่นนั่น
น้องพบแม่เห็นแล้วเห็นแสงปิ๊งปิ๊งมาจากตรงนู้นน่ะเห็นแสงปิ๊งปิ๊งมาจากซอกหินตรงนู้นลูก ใช่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ตรงบริเวณที่จานบินมันยิงลงมาเมื่อกี้เลยอะครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย นี่มัน
เรือเรือ
ใช่ไหมเรือเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมีปูด้วยมีปูด้วยโอ้นี่เศษหอยทั้งนั้นเลยเนี่ย
มันเป็นหอยนางรมนะแม่
หอยทั้งนั้นเลย
เฮ้ยกินได้อ่ะจริง เฮ้ย
อ้าวนี่เราจะมาเอาหอยนางรมใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย โอ้ มันคืออะไรครับน้องภพ
เรือเรือ
เรือ
เรือบังคับป่ะ
เฮ้ยเรือบังคับอ่ะ
ไม่ไป
เฮ้ยสุดยอดเลยโห UFO มันยิงตกลงมาอย่างนี้เลยอันนี้มันเป็นของเล่นจากแบบมนุษย์ต่างดาวเขาเล่นกันหรือเปล่า เออมันร่วงลงมาจากจานบินอันเมื่อกี้แน่ๆเลยลูก
ไหนลองดู
อุ้ยโอ้ยใหญ่ สีส้มด้วยลูก
เอางูดีกว่าไหม
ไปทางนู้นไปเดี๋ยวเราเอาลองไปเล่นกันทางนู้นนะและล้างมือดีๆนะลูกแล้วก็อย่าเพิ่งไปจับสายโอเคไป อุ้ยเรากำลังเอาเรือไปดูตรงนู้นนะว่ามันเป็นเรืออะไร มันเป็นของเล่นจากต่างดาวหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนอุ้ยไหนไหนไหน ไหนไหน โอ้ ใบพัดมันปั่นได้ด้วยเราต้องเอาลงน้ำไหม
เดี๋ยวไหม
เฮ้ยมันเป็นเรือมันต้องลงน้ำเปล่า ต้องลองทดสอบดู ไหนดูซิว่ามันว่ายน้ำไปไม่ใช่ว่ายน้ำดิมันแล่นได้จริงหรือเปล่า พร้อมหรือยัง
เฮ้ยปั่นแล้วปั่นเฮ้ยถอยหลังเฮ้ย
เฮ้ยถอยหลังถอยหลังเฮ้ยเฮ้ยมันไปได้ด้วยอ่ะ แต่สู้แรงคลื่นไม่ไหว ปั่นเลยปั่นเลยลูก
โอ้ย
โหสู้แรงคลื่นไม่ค่อยจะไหวเลย
โอ้ย
โหวิ่งเข้าฝั่งเลยนะครับเรือวิ่งเข้าฝั่งนี่
โอ้
โอ้เรือโต้คลื่น ไปแล้วไปแล้วเรือออกทะเลแล้วนะครับ โอ้แล้วฉันจะโตเป็นเรือใหญ่นะ ออกทะเลไปแล้ว โอ้เรือโตขึ้นเรือโตขึ้นโหปั่นโตขึ้นนะดูสิโอ้โหดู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  อุ้ยเลี้ยวได้เก่งมากเลยน้องภพโอ้นาโอ้ยเลี้ยวกลับได้ด้วยโอ้ เอออุ้ยอุ้ย อันน่ะโตขึ้นได้โตขึ้นได้ หมุนเป็นวงกลมนะตอนนี้ครับ โตขึ้นมันก็จะกลายเป็นเรือยอชต์ใหญ่ๆได้เลยนะเนี่ย <laughs> เป็นสปีดโบ๊ทลำใหญ่
ขึ้นลงมาแล้วครับ
เออจ๋อ ไปแล้วไปแล้วโอ้ bye bye เรือออกนอกทะเลไปแล้วมันจะไปโตเป็นเรือใหญ่ข้างตรงนู้นไหมอ่ะ โอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้ว นึกว่ามันจะไปโตกลางทะเลนะน้องภพ ไปต่อมาดูน้องภพดูน้องภพดูน้องภพจิ้มอะไรงั้นลูก <laughs> น้องภพบังคับเองอะนะ ไหนโอ้โห เฮ้ยนั่นไง เรือที่น้องภพบังคับไปเมื่อกี้มันไปโตกลางทะเลอ่ะ อุ้ย
มันเป็นเรือต่างดาวแน่เลย
จริงๆเป็นเรือแบบว่ามันใหญ่ได้อ่ะมันมาจากต่างดาวไง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย